คุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องดีๆโดยมูลนิธิโตโยต้านะครับก็ส่งต่อเรื่องของโอกาสทางการศึกษากันครับล่าสุดได้มอบทุนครับให้แก่นักเรียนและนักศึกษาทั่วประเทศรวมแล้วกว่า 800 ทุนด้วยกันครับ มูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยสร้างโอกาสทางการศึกษาสานต่อความฝันเยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์มอบทุนการศึกษาประจำปี 2565 ให้แก่นักเรียนนักศึกษาใน 4 ภูมิภาคทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น 878 ทุนคิดเป็นมูลค่ากว่า 9 ล้าน 8 แสนบาทเพื่อให้เยาวชนได้มีโอกาสเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นยกระดับคุณภาพชีวิตให้เติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพเป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาประเทศ โดยตลอดระยะเวลากว่า 30 ปีมูลนิธิโตโยต้าได้มอบทุนดังกล่าวรวมทั้งสิ้น 18,414 ทุนมูลค่ารวมกว่า 178 ล้านบาทนะครับ และในอนาคตมูลนิธิโตโยต้ายังมีแผนที่จะขยายการดำเนินกิจกรรมสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับเยาวชนที่ด้อยโอกาสทุกระดับชั้นรวมถึงส่งเสริมฝีมือแรงงานด้วยการสนับสนุนทุนอาชีวศึกษาและพยาบาลเพื่อลดปัญหาขาดแคลนบุคลากรตลอดจนสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันเพื่อลดปัญหาขาดแคลนโภชนาการของเด็กอีกด้วยครับ